คติชีวิตคิดบวกคิดดีชีวิตมีปาฏิหาริย์วันที่ 100/365 เมื่อเบื้องบนคือผู้ให้ตัวเราก็คือผู้รับ การให้จะไม่เกิดประโยชน์ถ้าไม่มีผู้รับ เช่นเราได้รับเครื่องมือการอภัยติดมากับชีวิตเราตอนเราเกิด ตอนที่เราถูกส่งลงเรือชีวิต แต่ถ้าเราไม่เคยหยิบมันมาใช้เลย การเดินทางของเราก็ไม่ราบรื่น เครื่องมือการให้อภัยมันก็เหมือนชูชีพนั่นแหละ ลงเรือเรามีเราไม่ใส่ เราไม่ใช้ การเดินทางของเราก็สุ่มเสี่ยงไม่ปลอดภัย การที่เราจะได้ตื่นรู้ได้หลุดพ้นนั้น เมื่อสถานการณ์อะไรก็ตามถูกส่งมาให้เรา คนที่เป็นตัวละครชีวิต เพื่อการตื่นรู้ของเราถูกส่งมาให้เรา ถ้าเราปล่อยโอกาสผ่าน เราไม่เข้าใจ เราก็จะไม่ได้ตื่นรู้ เราก็ไม่เป็นปัจจุบันขณะ เราก็ไม่ได้จดจ่ออยู่กับกระแสที่มันดำเนิน การเกิดของเราก็จะได้แต่รับขยะเพิ่มกลับไป ทุกอย่างในชีวิตเราเกี่ยวกับชีวิตเราจึงสำคัญทั้งนั้นนะคะสำคัญทุกบทบาท ทุกส่วนทุก part ไม่มีใครไม่สำคัญที่จะมาช่วยกัน บทบาทหน้าที่ของทุกคนของทุกสรรพสิ่ง จึงมีแค่สองบทบาทหลัก นั่นคือบทบาทการให้และการรับ เมื่อเราได้คลีน เราก็ให้เป็น เมื่อเราได้คลีน เราก็รับเป็น